สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้เราจะ พามาดูเทคนิคนะฮะ สำหรับคนที่มือใหม่ครับ อยากให้ขนุนตัวเองลูกใหญ่ลูกสวยนะครับทำยังไงครับลูกใหญ่ลูกสวย ลูกไม่เบี้ยวนะครับ สวยเป็นที่ต้องการให้ใครเห็นก็ชอบลูกกลมดีนะครับนี่ครับใครเห็นไหมขนุนช่อนี้นะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ยช่อนี้ฮะช่อนี้ฮะ ช่อนี้นะครับ เห็นไหมเห็นขนุนช่อนี้ไหมครับนี่ฮะ เราจะทำให้เขาลูกสวยใหญ่คือการทำยังไงครับดูครับผม แบบนี้เลยครับผม นี่ฮะ แดงสุยานะฮะนี่ฮะ เราจะแต่งออกครับ แต่งเพื่อว่าเราจะไว้ลูกที่เราต้องการไว้แล้ว มันติดแล้ว เราจะแต่งเลยฮะ นี่ฮะเห็นลูกไหมเห็นลูกขนุนไหมครับ ลูกใหญ่ครับเห็นไหม นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะแต่งช่อดอกคนนี้ครับ เพื่อว่าไม่ให้มันแย่งสารอาหารครับ เพื่อไป มันจะได้ ไปช่อที่เรา ต้องการ ช่อที่เราต้องการไว้ลูกให้ลูกกลมลูกสวยนะฮะนี่ฮะ เราก็จะไว้แค่ นะ นี่ฮะแต่งแล้วก็จะไว้ลูกนี้นะฮะเราก็จะทำการห่อครับผมเพื่อป้องกันแมลงต่อยเพื่อต้องการ ฉีด ไม่ต้องการที่เราจะฉีดเพื่อว่าบางทียาบางตัวมันทำให้เป็นสนิมครับผมสนิมครับเราห่อตั้งแต่พอรู้ว่าติดเราห่อแล้วห่อด้วยตะข่ายครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ง่ายๆครับผม เทคนิคทำให้ขนุนลูกกลมลูกสวยคือการเบื้องต้นคือการ แต่งช่อดอกให้สวยให้เหลือเฉพาะลูกที่เราต้องการไว้ตั้งแต่เริ่มเลยครับเริ่มตั้งแต่เขาพอเขาเป็นลูกแล้วนะ พอเขาเป็นลูกก็เราก็แต่งเลยครับ เพื่อว่าเราต้องการที่จะให้ลูกสวยลูกกลมนะครับ เพื่อไม่ให้มันแย่งสารอาหารครับผม ครับเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ การแต่งลูกครับผม แล้วก็ห่อด้วยตะข่ายป้องกันแมลงพร้อมเลยครับผม เนี่ยเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ เรา จะไว้ให้มันลูกใหญ่ เราต้องการลูกใหญ่นะฮะก็คือทำแต่งออกให้หมดนะแล้วก็ห่อ มันก็จะสร้าง ช่วงที่มันสร้างทรงสร้างตาดอกวันนี้มันก็ จะไม่มีการแย่งสารอาหารนะครับ แล้วก็อยู่ที่การให้น้ำให้ปุ๋ยอีกทีครับ มันจะสมบูรณ์แต่นี่คือการทำเบื้องต้น โดยที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุนที่แพงอะไรนะครับ การทำขนุนให้ลูกใหญ่ลูกกลมคือการแต่งช่อดอกตอนติดผล เอาช่อที่ไม่จำเป็นออกครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่ทำขนุนให้ลูกใหญ่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ลูกใหญ่ลูกกลมง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับ